วันนี้ก็มาตกปลามีเวลาน้อยนะครับ มีเวลาเพียงแค่2 ชั่วโมงป่ะ
ใช่
ประมาณแค่2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แดดก็ร้อนด้วยช่วงบ่าย ปันปันบอกอยากมาตกปลา
เซียน
อยากมาก เวลาน้อยก็จะมานะครับ ไม่รู้ <laughs> อยากจัดเลยเขาบอก แล้วก็ได้มา อย่างน้อยก็ได้ตกก็ยังดี ถ้ามันไม่กิน
ไม่ เรื่องของเรื่องอ่ะ ปันเพิ่งไปทำเบ็ดใหม่มาใช่ป่ะ
อ๋อ อ๋อ อยากจะลองคันใหม่นะครับ คือเขาเพิ่งไปทำมา
ใช่
ก็เลยมาลอง มีเวลาน้อยก็อยากมาลอง
คันเบ็ดปันแบบใหม่ๆสวยๆอ่ะ
อ๋อ คันไม้สวยเลย
เนี่ยโค้ง
วันนี้ก็ได้ลองสมใจแล้วนะครับ ก็มีตัวด้วยเหมือนกัน
ๆสำหรับคนที่ชอบตกปลาเนี่ย มาแค่ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงก็พอใจแล้วนะคะ เพราะว่าใจมันรัก
ไม่ใช่ปลาฮุบปลาฮุบ เห็นแล้ว ไอ้ลาด
อ๋อ
อุ้ยมาแล้ว
ได้แล้วนี่
ตัวที่ตอดคันเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่โดน พูดปุ๊
อาจจะเป็นคนละตัว
บตอดปั๊บ
อาจจะเป็นคนละตัวก็ได้
อ๋อ อาจจะเป็นคนละตัวกัน
แต่ว่ามากินคันเดียว
เออ แต่มากินคันเดิม เอาไม่รู้
ดึงปลาลงน้ำปุ๊บ มันไปตอนแรก
<laughs> อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ เฮ้ย โอ้ย อุ้ยจับกับเสื้อพอดีนะครับเนี่ย ตัวใหญ่มา กำลังคุยกันเพลินๆเรื่องปลาอยู่นี่แหละ มาเลยนะครับ อ๋อจับดีๆครับปันปัน นี่ สายใหญ่สายใหญ่โดน
เนี่ยมันกินคันเดิมอีกแล้วอะ
ปันบอกมันกินคันเดิมอีกแล้วนะครับ สงสัยวันนี้คันนี้มาแน่ๆนะคันเนี้ย
อืม
เอา อุ้ย มาแล้วมาอีกแล้วมาแล้ว จับดีๆลองมันดิ้นลองมันดิ้น นี่มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาช้าๆเบาๆนิ่มๆจับดีๆนะ ช้าแต่ชัวร์ครับนานๆมา ต่อแล้วครับต่อแล้ว ค่อย อุ้ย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 ตัวลอย งัดตัวลอยครับเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง นี่ โอเคโอเคเดี๋ยวดูคันให้ตกไปก่อน อ๋อบอกว่าเดี๋ยวดูให้นะครับจะไม่สนใจเลยดูเองดีกว่ามันชัวร์กว่า มือปลดแบบไม่ต้องมองเลย แรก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 อุ้ยลากเนี่ยเลย อุ้ย ตัวกระติ้วดึง ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ไม่ถึงกับกระติ้วอะ อะไรก็นึกว่าจะเป็นตัวใหญ่ไง
ตัวใหญ่ไม่เข้าข้างนะอันนี้เมื่อกี้มันลากเข้าข้างนะ
เออมาลากเข้าข้างเฉยเลย ต่อแล้วต่อแล้ว แล้วก็เงียบ จับคันปุ๊บเงียบเลย เอาอะไร
ฉันคือคนบ้า
อ้าวอันนี้มันตอดอยู่นะ เอาเอา เอายังไง <laughs> โอ้โหไง มีอยู่นะ
โอ้ด้วยเอาซาด้วยเดี๋ยวก็เป็นของซื้อ
ใครละกาแล้ว ไม่แล้วแน่ ไก่กล้วยที่หรออย่าเสียแล้ว มาขึ้นละ เออ ลองเบิ่งเขาสักการแล้ว ต่อแล้วต่อแล้ว
อันนี้เราจะลองดู
จุ่มลึกทีเถอะ เฮ้ยทุนนะ ทำไมไม่จุ่มล่ะ
เดี๋ยวกำลังจะลากอะ
เออ น่าจะจุ่มนะ เฮ้ยคะแนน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  ใกล้แล้ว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 
ที่ขนแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเราก็เริ่มเต็มตัวแล้ว
เตรียมตัวตกปลา
ติดเบอร์กลับสิเย็นแล้วอ่ะพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ย
มีหลายคนยังถามปันปันว่าปันปันใช้เหยื่ออะไรตกปลาคะเหมือนเดิมค่ะทุกคนเดี๋ยวปันจะจับให้ดูแบบเส้นสปาเกตตี้คาโบนาร่า
<laughs> กินโชว์ด้วยนะจะเป็นสปาเกตตี้ เอาเลยเต็มที่กินคนเดียวเถอะ
ปันใช้ไส้เดือนนะคะและไส้เดือนที่ปันใช้ก็คือไส้เดือนขดค่ะทุกคนไส้ตัวยาวๆแบบนี้เราสามารถแบ่งใช้ได้
ต่ออยู่ต่ออยู่มาต่อ เอ้ยไม่ทันอ่ะ
ไม่กินข้างหลังด้วย
อ่ะ เป็นไง
คือเดี๋ยวเราจะมารีวิวไส้เดือนใหม่ค่ะไส้เดือนยาวๆแบบนี้นะคะถามว่าใช้3ท่อนได้ค่ะหรือ2ท่อนก็ได้แบบไปครึ่งนะคะ แบ่งให้ปลากินนะคะไม่ใช่เก็บไว้กินเองค่ะ นี่ค่ะทุกคน
ดูนะครับ
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
เขาจะกินโชว์นะครับ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เขาจะกินโชว์แล้วนะครับ
และหลายคนก็ชอบคาโบนาร่าหลายคนก็อาจจะชอบสปาเกตตี้อะไรนะ ผัดชาแซ่บหลาย นี่ค่ะ เล่นเยอะไส้เดือนไม่มีแรงแล้วเก็บไว้ตกปลา ตอนนี้ปันก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะปันก็ได้เวลาทำปลาแล้วและนี่คือปลาที่ปันตกได้นี่ทุกคนนี่ค่ะก็ได้ไซส์ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย